กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบกับช่อง Yub Avern เช่นเดิมเช่นเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ ข้อยก็จะมาเว้าเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานี่แหละเนาะ สำหรับคนลาวเนาะที่มาเรียนอยู่ประเทศเวียดนามนี้เนาะ ในปัจจุบันนี้เนาะ พี่น้อง คนลาวที่จบจากประเทศเวียดนามเนาะ กลับมาลาว ซอกเวียกเฮ็ดงานทำได้แท้หรือบ่เนาะ วันนี้เลยข้อยจะมาตอบคำถามนี้เนาะให้พี่ให้น้องได้ฟังเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ว่าบางคนก็สิฮู้ดีเนาะพี่น้อง เนาะ วันนี้ข้อยจะมาเฉลยคำตอบเนาะพี่น้อง <coughs> ตามที่ข้อยได้เบิ่งได้เห็นเนาะในปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าคนลาวที่จบจาก เวียดนามนี่ก็หลายคนเนาะที่ข้อยได้เห็นเนาะ คือในโรงเรียนที่ข้อยเรียนนี่ก็หลายคนเนาะปีกายปีซืนก็จบไปหลายคนเนาะ กลับมาลาวนี่ ซอกเวียกเฮ็ดนี่งานทำแบบที่ว่า เข้ารัฐกรเนี่ยนะ มันยากคือกันเนาะพี่น้อง มันยากคือคนที่เรียนอยู่ลาวนี่แหละ บ่หมายความว่าคนที่มาเรียนอยู่เวียดนี่ จบมาแล้วก็ได้ปุ๊บเลยบ่แม่น มันยากคือกันเนาะคือกันกับคนอยู่ลาวนี่แหละเนาะ จบไปก็ <coughs> หาเวียกนี่แหละ เวียกอิหยังได้ก็ต้องหาบ่ได้ก็มีแต่อยู่บ้านไปเป็นประชาชนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละเป็นแบบนั้นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน การ ที่เราไป เข้านำพรรคนำรัฐนี่มันจะยากเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนที่จบไป ก็ อาจจะมีบางคนที่ได้เข้าไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเขาก็อิงใส่ตาม ความเป็นจริงนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้มันก็ คือกันแหละทั่วโลกก็เป็น แบบนี้หมดเนาะ เขาก็อิงใส่ความเป็นจริงเนี่ย การที่เรามา สมัครเวียกเฮ็ดเนาะ พี่น้องจะเป็นแบบนั้นเนาะ บ่หมายความว่าบุคคลที่จบมาจากต่างประเทศเนาะ กลับมาลาวนี่ ซอกเวียกเฮ็ดงานทำนี่ง่ายมันบ่ได้ง่ายคือกันแหละคือกันกับคนที่ เรียนจบอยู่ลาวเนาะพี่น้อง หาเวียกเฮ็ดก็คือกันแหละ ตามที่เคยได้ยินก็ บุคคลที่มีแบบเชื้อสายญาติพี่น้องแบบ ເສັ້ນໃຫຍ່ກໍຄືຊິໄດ້อยู่เนาะ บางคนน่ะนะ แต่บางคนบ่มีก็ยากแหล้วเนาะ สมัยเดี๋ยวนี้เนาะ มันคือกันและสิเว้ารวมแล้วคือกันทั่วโลกนี่แหละเนาะ อยู่เวียดก็คือกันแบบนี้แหละเนาะ ทุกคนก็อาจสิฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นแบบนั้นเนาะ ฉะนั้นเนาะ อยากให้รุ่นน้องๆนุ่งๆเนาะ ที่เรียนมัธยมเนาะ ตอนต้นตอนปลายก็ที่จะมาเข้ามหาลัยเนาะ ก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายที่ว่าอยากไปเรียนต่างประเทศเนาะ เรียนอยู่ลาวก็ดี เรียนอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะ เรียนอยู่ไสอยู่ไสก็ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ว่าเฮามีความตั้งใจเนาะ การเรียนการศึกษานี้เนาะ มันก็ดีทุกอย่างนี่แหละเนาะ เนาะพี่น้อง จะเป็นแบบนั้น เฮาเรียนอยู่ไสก็เฮาตั้งใจเรียนให้มันจบตามหลักสูตรที่เขากำหนดให้เนาะพี่น้อง มันก็ดี จบไป ถึงว่าเฮาบ่ได้เวียกบ่ได้งานก็เฮาก็เรียนจบเนาะพี่น้อง จะเป็นแบบนั้น เฮาก็มีวิชาชีพที่เรียนเนาะ ถึงว่าเฮาบ่ได้เวียก เฮาก็เฮ็ดเวียกอื่น เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละเนาะ จะเป็นแบบนั้นเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่มาเรียนอยู่เวียดนี้นะ บุคคลที่ได้มาเรียนທຶນລັດเนาะ ก็จะเป็นการดีเนาะพี่น้องเนาะ มันมีเงินเบี้ยเลี้ยงเนาะ มีเงินเบี้ยเลี้ยงให้กินเนาะพี่น้อง แล้วก็ค่าเรียน ค่าน้ำ ค่าไฟก็บ่ได้เสียเนาะพี่น้อง จะเป็นแบบนั้นเนาะ ก็เป็นการดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบุคคลใดที่ได้มาเรียนທຶນລັด เฉพาะอยู่เวียดนามเนาะ แต่อยู่ประเทศอื่นข้อยก็อาจจะบ่ฮู้เนาะ สำหรับอยู่เวียดนามเนาะพี่น้อง ข้อยจะบอกเนาะ จะเป็นการดีเนาะพี่น้อง ถ้าบุคคลใดที่แบบประหยัดเนาะ สำหรับเงินที่เขาให้ก็พอกุ้มกินนี่แหละเนาะ เนาะพี่น้อง ถ้าบางคนที่บ่ประหยัดก็บ่พอเนาะ ต้องได้ขอเงินนำพ่อนำแม่อีกเนาะ จะเป็นแบบนั้นเนาะ เนาะ อยากให้เข้าใจแบบนั้นเนาะ เนาะ เฮามาสรุปแล้วก็ คนที่มาเรียนจากเวียดนามนี้ก็คือกัน คือคนที่เรียนอยู่ลาวนั่นแหละเนาะพี่น้อง บ่มีไผดอกที่ซอกเวียกเฮ็ดงานทำมันง่ายนะ เขาก็อิงตามสภาพความเป็นจริงเนาะ ในปัจจุบันนี้เนาะ อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ <coughs> เอาเนาะ ทุกคนก็ได้ฮู้ได้ฟังแหละ สิ่งที่ข้อยเว้ามานะ สำหรับมื้อนี้ข้อยจะเว้าก็เพียงเท่านี้แหละเนาะ ถ้าสิ่งที่ข้อยเว้าไปนี่มันบ่ถูกบ่ต้องเนาะ ตามสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เอาเนาะ ขอขอบใจ.